โอเค เจอกันเช่นเคยครับผม ก็ตอนนี้มาถึงสถานที่ถัดไปเนาะ นี่ให้ดูให้ดู นี่ตรงนี้เห็นไหม นี่คือ เป็นรูปปั้นปาตูปาตูเคฟที่เขาเรียกว่า Batu Cave ครับผม ปาตูปาตูเนี่ยเป็นภาษามาลายูเนาะ ซึ่ง ย่อมาจากปาตูแปลว่าหิน เขาว่าอย่างนี้เนาะ ผมก็ดูใน Google ครับลองดู cave ก็คือถ้ำเนาะแปลงตรงแปลแบบตรงตัวเลย
Okay.
ก็ลองมาดูกัน ที่นี่ Batu Cave ครับผม ไป แดดแรงมาก อุณหภูมิรู้สึกว่า น่าจะสามห้าสามหกนะสามแปด ประมาณนั้น คือผมต้องเตรียมเสื้อลองมาใส่ลองไว้อะดู โอเคครับผมเดี๋ยวไปดูกัน ไป นี่ก็เป็นบรรยากาศครับผมหน้ารูปปั้นเนาะเป็นรูปปั้นที่ ชาวฮินดูครับผมที่เขาสักการะบูชาท่านเนาะ ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศรอบๆเนาะก็มีผู้คนมากมายครับหลายเชื้อชาติ มีทั้งจีน มีทั้งฝรั่ง นะ
Wow.
ฝรั่งก็ยังมาเที่ยวเลยแล้วก็คน
Okay.
คนมาลายูครับผมมุสลิมนะครับ ก็อยู่กันเต็ม ไอ้นกด้วย ที่นี่ Batu Cave ครับผม โอเคครับทุกคน เดี๋ยว เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนกัน ขึ้นไปตามตามเขาไปเนาะ โอเคป่ะ แดดแรงมาก แดดโคตรแรง ตามกันไปกัน let's go รู้สึกว่าเหนื่อยมากเลย เดินมาได้ประมาณหนึ่งสี่ส่วน ของบันไดอะ เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนกัน ไป ใกล้ถึงละ โอเค
Oh, oh, okay. So you're like
โอ้ ลองฟัง กันหายใจดูเนาะ รู้สึกว่าเหนื่อยมาก เอาเรื่องอยู่ ว่าไง เว้ย很热，我觉得太累，你没累没？累，要走，要到了。OK，跟我过来。เหนื่อย จะถึงแล้ว อีกนิดนึง โอเค หลังจากที่เดินมาสักพักเนาะ ประมาณ ยี่สิบ นาทีได้ ก็สูงพอสมควรครับผม ว้าว เดี๋ยวเราไปดูข้างในกัน ถึงละ เดินประมาณ ยี่สิบ นาที เหนื่อย โอเคครับ ไปดูข้างในกัน ป้า let's go หลังจากที่เรา มาถึงข้างบนเนาะ ประตูประตูทางเข้าอยู่นี่ แสงจะเยอะหน่อยครับผม ก็เดี๋ยวเรา ไปชมบรรยากาศข้างในกัน โอเค ป่ะ ก็ด้านในก็จะเป็นแบบ แบบถ้ำเนาะ ตามชื่อเลยครับผม Batu Caves เนี่ยครับผม ก็จะเป็นถ้ำ ด้านใน ก็จะมีพวกรูปปั้นเนี้ยครับผม มันจะมีอะไรนะ มีดอกนกยูงด้วย มีปีกเขาเรียกว่าหางเหรอ ตรงนี้
你们到那费钱。
มีสิ่ง มากมายไก่กองอ๋อมีตึกด้วยนะ มีของหนึ่งที่ผมสะดุดตามากเลยนี่ มีตึกนี้ด้วย สะดุดตามาก มีตึกแฝดด้วยทุกคน ก็เป็นของที่ระลึกเนาะ ที่ซื้อฝากกันได้ครับผม ตรงทางเข้าเลย โอเค ไปข้างในกันต่อ นี่เป็นลักษณะถ้ำนะ เป็นถ้ำหินปูนนะ รู้สึกว่า เพราะว่าไม่มีพวกหินงอกหินย้อย เป็นแบบว่าโล่งๆเลย ลักษณะถ้ำ จะโล่งๆ เขาดูอะไรกันเอ่ย เราไปดูสิ มีไก่ด้วยข้างบน เขาดูไก่กัน ฝรั่งดูไก่กัน ฝรั่งเขาดูไก่ โอเค น่าจะ Amazing เนาะสำหรับเขา บ้านเรายังมีกันเต็มเลย จะมี ข้างบนก็จะจะมีรูปปั้นอีกเช่นเคยครับผม ก็สำหรับคนที่นับถือท่านหรือว่า เอ่ออยากจะสักการะบูชาเนาะ สำหรับคนที่สนใจอย่างเงี้ยครับผม
Okay.
ก็จะเป็นประมาณนี้ บางคนก็เก็บภาพกันไปบางคนก็มาเดินเล่น หรือบางคนก็ มาเที่ยวอย่างเงี้ยเนาะเหมือนผมผมก็ เป็นคนหนึ่งที่ <coughs> ไม่เคยไม่เคยเห็นอย่างนี้มาก่อนนะเพราะยังไม่เคยมาที่นี่เลย
Okay.
ก็เป็นสถานที่รู้สึกว่ามีนกยุงประดับไว้เยอะเลยเนาะ ก็จะมีนกยุงแล้วก็น้องไก่อยู่ ไม่รู้ว่าเกี่ยวข้องอะไรกับท่านเนาะ แบบศิลปะนะครับผมเป็นสถาปัตยกรรมเงี้ยครับ ดูความสวยงาม ก็ช่างคิดช่างทำนะครับสำหรับที่มาทำมาสร้างไว้
Okay.
นี่เป็นบรรยากาศข้างในเนาะ เดี๋ยวเรา จะขึ้นไปอีกชั้นของที่นี่เนาะ โอเค ปะ ประมาณสักห้าสิบเมตรได้ครับผม จะเห็น รู้สึกว่ามีฝนด้วยนะ มีแบบว่าน้ำย้อยลงมา ทำให้บรรยากาศสดชื่นมาก
Okay.
รู้สึกว่าลมเย็นมาก ข้างบนนี่คือสวยมากเลยนะทุกคนเนี่ยอยากให้ดู ธรรมชาติสีเขียว มองตาด้วยเท่านั้นนะครับมองตา ถ้าเป็นภาพในกล้องอาจจะ ไม่สวยงามเนาะด้วยภาพที่ด้วยกล้องที่แบบว่าเก็บสภาพแสงไม่ค่อยได้ มันจะทำให้เกิดลางๆ
Okay.
เดี๋ยวผมถ่ายวิวให้ดูแล้วกัน ไป นี่ครับ อันนี้เป็นภาพในวิดีโอเนาะ ก็จะประมาณนี้ แต่สวยงามครับ ในถ้ำภายในถ้ำจะมีพวก ต้นไม้อะไรขึ้นด้วยเนาะสวยงาม ป่ะ ขึ้นไปดูกัน ทันท่าน ถึงแล้วครับผมอันนี้คือด้านบนของที่นี่เนาะ ของภายในถ้ำ โอเคเลย ก็ สิ้นสุดละ คือที่นี่เนาะ ที่นี่ก็จะเป็นลักษณะถ้ำเนี่ยหินย้อยอะที่ผมบอกเมื่อกี้
Okay.
นี่จะเป็นถ้ำลักษณะหินย้อยเนาะ หินย้อยลงมาอย่างนี้เลย ครับสวยงามครับผม